สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองสาว ป้าหลานพาเพลินค่ะ
<laughs> มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ
ชมพู่กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ พี่ออฟฟี่นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านค่ะ มาดูรถนะคะ New Mazda 2 ที่เป็น rare item ที่สุดณตอนนี้
แลสุด
โอ้ยหายากมากชม
ที่นี่ที่ขอนแก่นมีคันเดียว
มีคันเดียวค่ะ
กล้าพูดได้
ใช่รถเพิ่งมาลงเลยนะคะ มาดูที่คันนี้ด้านหลังเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เทเด
New Mazda 2 1.5 Turbo Clean Diesel นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่ารถเพิ่งมาลงนะคะ เพิ่งมาลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเลย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ รถคันนี้นะคะ ตัวดีเซลค่ะ ราคาตัวท็อปสุดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
อยู่ที่ 830,000 บาทนะคะ อันนี้คือยังไม่รวมในส่วนของค่าสีนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะมีค่าสีให้เพื่อนๆได้เลือกถึง
ใช่แล้ว
8 สีเลยนะคะโอ้ยโทษทีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มีสีให้เพื่อนได้เลือกถึง
<laughs>
8 สีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่มีค่าสีก็คือมี3สีเนาะพี่ออฟ
ค่ะ มี 3 สีนั่นเอง แล้วก็สี่นี้ค่ะ
ใช
ก็จะเป็นสี signature ของทาง Mazda อยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เรียบหรูดูแพงนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะ
ใช่
เพิ่มเงินเพียงแค่
10,000 บาท
10,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้ว
และที่สำคัญนะคะ เรามาดูเลยว่ารถคันนี้มันมีความพิเศษยังไง
อ่า
ทำไมจะต้องเลือก 1.5 Clean Diesel นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วนะคะ คือลูกค้าของชมอะค่ะ ชื่อพี่จาโอค่ะ เคยใช้ในส่วนของตัวรถมาด้า2อยู่แล้ว เป็นรถดีเซลเหมือนกัน แต่ว่าก็มีช่วงหนึ่งที่แกได้ไปเลือกใช้เป็นแบรนด์อื่น แกก็มีความรู้สึกว่าแกก็ยังชอบมาด้าดีเซลเหมือนเดิม ก็เลยทักเข้ามาหาชมพู่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงนั้นคือรถรุ่นดีเซลอะค่ะ มันก็ยังไม่มีผลิตนะตอนนั้น
ก็คือยังไม่ผลิตนะคะแต่ว่าตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่า ชมก็แบบตามแกเรื่อยๆนะ ปี 2023 มารถ
New Mazda 2 มานะคะ
ใช่มีดีเซลก็เลยทักหาแก แกก็เลยเข้ามาจองเลยโดยที่ยังไม่รู้
อ้าว แล้วรถคันนั้นล่ะ ที่ซื้อใหม่ล่ะ อยู่ไหน
โอ้โห เธอเลยจ้า
เอาคันนั้นมา turn เลยมาเอา Mazda 2 ดีเซลนะคะ
เธอเลยใช่ เพิ่งซื้อได้แค่ปีเดียวเท่านั้น
โอ้โห นี่คือครอบครัว Mazda ของจริงนะคะซึ่งตัว Clean Diesel ค่ะ
ใช่ ใช่
ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็จะเห็นว่า อ่ะ ไม่ใช่สิ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่เคยใช้ Mazda 2 ดีเซล ถ้าได้ใช้แล้วติดใจแน่นอนค่ะกลับมาซื้อเพิ่มคันที่
ใช่แล้วค่ะ
2 แน่นอนนะคะ ซึ่งราคาตัวนี้ค่ะ
อืม
830,000 บาท ราคาไม่ได้แพงเลยนะ
ใช่แล้ว
กับความคุ้มค่าพละกำลังนะคะ ซึ่งตัว 1.5 Turbo ดีเซลนะคะ ตัวนี้ค่ะแรงม้าอยู่ที่
ใช่ค่ะ
105 แรงม้าค่ะ แรงบิด 250 นิวตันเมตรนะคะ และอัตราสิ้นเปลืองค่ะ ตัวเนี้ยโอ้โห
26
26 เลยนะ
ใช
กิโล่ลิตรค่ะรถคันนี้นะคะ เห็นคันเล็กๆ แบบนี้สามารถจุน้ำมันได้ถึง 44 ลิตรเลยทีเดียว
44ลิตรเลย ใช่แล้วค่ะ
นะคะราคา 830,000 ค่ะ มีออปชั่นอะไรที่มีมาเพิ่มบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะมาดูด้านหน้าค่ะ ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime ก็ให้ไฟ LED เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มาดูที่กระจังด้านหน้านะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปดีเซลค่ะ กระจังด้านหน้าจะเป็นลายใหม่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ เป็นลายที่แบบมันจะออกเขาเรียกว่าเป็นแบบคล้ายๆกับตัว
ตาราง
ตารางนะคะ
ใช
ตัวนี้เป็นตารางแบบ
่
piano black สีดำนะคะ
ใช่ค่ะ
และที่พิเศษขึ้นมาเพิ่มเติมอีกนะคะ
Mazda Radar Cruise Control นะคะ
Mazda Radar Cruise Control นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวล็อกความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า
ถูกต้องพี่ออฟ
ที่ปกติจะมีใน segment ใหญ่เท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ลงมาในตัวท็อป Mazda 2 โอ้โห ตัวนี้คุ้มค่ามาก ๆ เลยนะ
สุด
ในรถ Eco Car เรามีระบบความปลอดภัยขั้นสูงให้เพิ่มเติมขนาดนี้นะคะ
ๆใช่แล้ว
นอกจาก Mazda Radar Cruise Control ค่ะเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะคะ
มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4จุด ใช่แล้วค่ะ
ระบบความปลอดภัยขั้นสูงที่เรามีมาเพิ่มให้อีกนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว
แจ้ง
ระบบ
แจ้งเตือน
ช่วยหยุดรถด้านหน้าให้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
แจ้งเตือนแล้วก็ช่วยหยุดรถอัตโนมัติด้านหน้าในความเร็วต่ำให้นะคะ
ช่วยหยุดรถใช่ค่ะ
ต่อมาค่ะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกในตัวท็อปนะคะ ก็คือไฟหน้าปรับอัตโนมัติค่ะ มีมาให้เลยในตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกระบบหนึ่งค่ะที่เพิ่มขึ้นมาอีก ระบบแจ้งเตือนการเบี่ยงออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ตัวนี้มีมาให้ในตัวท็อปเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อมามีอะไรอีกคะ ระบบที่มัน perfect ขนาดนี้
มีกล้อง360องศานะคะ
ตัวท็อปสุดมีกล้อง360องศาค่ะ
ใช่แล้ว
ถ้าด้านหลังของเรานะคะ จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
เซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 4 จุดนะคะ รวมแล้วทั้งหมด 8 จุดเลย
ใช่ค่ะพี่ออฟ
และก็ระบบที่ต้องมีอย่างแน่นอนนะคะ ก็คือระบบเตือนจุดอับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลน แล้วก็ขณะถอยหลังให้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ที่เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะจะเป็นล้อแม็กค่ะเป็นล้อแม็กลายใหม่ด้วย
ลายใหม่ในเฉพาะตัวท็อปนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ตัวนี้ค่ะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ นี่ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้ความสปอร์ตนะคะ แล้วก็อยากได้ ตัวแม็กที่มันเป็นลายใหม่ ก็ต้องมาดูตัวดีเซลนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ตัวนี้ค่ะถ้าเป็นตัวท็อปดีเซลแม็กเขาจะแตกต่างกันกับท็อปเบนซินนะท็อปเบนซินนะคะจะเป็นแม็กขอบ
ใช่ค่ะ
15 แต่ว่าตัวดีเซลจะเป็นแม็กขอบ 16 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วก็คนละลายด้วยนะคะ
และในตัวท็อปนะคะที่มันแตกต่างกับรุ่นอื่นๆนะคะ นอกจากเป็นกระจังหน้า ด้านหน้าสีดำแล้วนะคะ ก็จะมีกระจกมองข้างสีดำให้อีกค่ะแล้วก็
ถูกต้องค่ะแล้วก็ back loop นะคะ
ใช่
ใช่แล้ว
ตัวนี้ค่ะ สวยมากสปอร์ตเลยทีเดียวนะคะ
<laughs>
เนี่ยไม่อยากจะบอกเลยว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ
ใช่
มีหลายๆท่านบอกว่า ตัวดีเซลอีกแล้วเหรอมันจะใช้งานดีเหรอ
เขาปรับปรุงมาแล้วเขาปรับปรุงมาแล้วเนาะใช่
มันจะมีปัญหาหรือเปล่า อันนี้ที่พูดได้เพราะว่าก็ใช้ Mazda 2 ดีเซลเหมือนกันค่ะถ้าให้เลือกได้นะคะก็ยังซื้อเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
มันใช้ดีจริงๆค่ะรถคันนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่า ลูกค้าจองไป3 เดือนรถเพิ่งมาลงค่ะตัวนี้ค่ะ
เพิ่งผลิตเสร็จวันที่ 30 เดือน 9
30 เดือน 9 2023 ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดือนนี้ค่ะเพิ่งต้นเดือนตุลานี่เองโอ้โหรถ่นี้คือใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ
ใช ร้อนร้อน ฮอชมากเลย
ฮอตมากค่ะเราดูความสวยงามแล้วก็ออปชันต่างๆแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านในคร่าวๆหน่อยว่าความสวยงามมีอะไรบ้างนะคะ
มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง
เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าในตัวท็อปดีเซลค่ะก็จะมีวัสดุที่เป็นแบบตกแต่งพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เบาะไฟฟ้าเป็นเบาะหนังนะคะสามารถปรับได้6ทิศทางค่ะ พร้อม Memory Seat อีก2ตำแหน่งเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะแกนลักซ์เอทค่ะเป็น หนังกลับด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมีลวดลายด้วย
ตัวนี้จะเป็น ชายมีลวดลายตะเข็บก็จะเป็นสีแดง
ใช่ค่ะ
เพื่อให้มันมีความสปอร์ตแล้วก็พรีเมียมยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ระบบภายในต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็น
ถูกต้องค่ะ
Paddle Shift มา
ที่มีเฉพาะตัวท็อป
ใช
เท่านั้น
Paddle Shift ในตัวท็อปนะคะ Mazda Radar Cruise Control ความบันเทิงอะค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay
หรือว่า Android Auto ได้
สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัว Android อะค่ะถ้าเป็นเวอร์ชัน10 ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวรุ่นท็อปสุดดีเซลนะคะจะมีตัว pop-up เฉพาะดีเซลเท่านั้นนะคะที่จะมีเพิ่มมานอกนั้นก็คือไม่มีค่ะตัว pop-up ที่เพิ่มมา
Active Driving Display นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวโชว์ความเร็วขึ้นที่ Pop Up นั่นเองนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเครื่องยนต์ของตัวดีเซลนะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านว่ามันจะเสียงดังหรือเปล่า เดี๋ยวให้ชมพู่สตาร์ทให้ดูค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะตัวเครื่องยนต์ของ 1.5 Turbo นะคะภายในค่ะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันจะแตกต่างกับรุ่นเบนซินนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะตัว 1.5 ดีเซล Turbo ค่ะก็จะมีฝาครอบเครื่องให้นะคะแล้วก็จะมีวัสดุซับเสียงเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ตัวดีเซลอะค่ะมันจะเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ด้วยพละกำลังที่มากค่ะมันก็จะต้องมีตัวนี้ให้เพิ่มเข้ามา
ตัวซับให้ด้วยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ชมพู่เหยียบให้เต็มแรงเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ พี่ออฟนะคะที่สามารถพูดได้เพราะว่าพี่ออฟก็ใช้ Mazda 2 ดีเซลปี 2017 อยู่แล้ว ขับดีขับสนุกมากค่ะ ยังไงไม่เปลี่ยนใจจากเครื่องดีเซลแน่นอนนะคะ มีโปรโมชั่นค่ะ ตอนนี้เรามีดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99 ถูกมากค่ะ
99 ใช่แล้วค่ะแต่
สำหรับการดาวน์ 25%ขึ้นไปนะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าก็ยังมีทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยนะคะก็คือ
มีเป็นแบบไหน
มีตัว Mazda Care ให้ลูกค้าด้วยแต่ว่าดอกเบี้ยค่ะจะอยู่ที่2จุดเท่าไหร่นะคะพี่อ๊อฟ
2.39 ค่ะตัวนี้ก็จะมี
ใช่แล้วค่ะ
Mazda Care ให้เหมือนกันนะคะ และสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่อาจจะเพิ่งเรียนจบ เพิ่งได้ทำงาน อยากจะใช้เงินดาวน์นะคะ ที่ไม่เยอะจนเกินไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สามารถใช้เงินดาวน์เริ่มต้นได้อยู่ที่ 39,000 บาทเท่านั้น
ถูกต้องพี่ออฟ
ก็ออกรถได้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
และมีหลาย ๆ ท่านเหมือนกันว่า อยากจะซื้อรถกับออฟฟี่กับชมพู่ค่ะ แต่ว่ามันมีอะไรที่พิเศษกว่าที่อื่นไหม
ทักลองมาถามดูนะคะมีพิเศษกว่าที่อื่นแน่นอน
บอกเลยค่ะว่าเราสามารถจัดให้คุณได้นะคะดอกเบี้ยที่ถูกของแถมที่จัดเต็ม
อ่า ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เซลล์ที่ดูแลน่ารักน่ารักสองคนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ยังไงอย่าลืมทักหาพี่ออฟฟี่นะคะ ที่เบอร์ 0954697462 ID Line ค่ะออฟฟี่ 10M9 ค่ะ
ค่ะหรือว่าทักหาชมพู่ได้นะคะเบอร์โทรค่ะ 0633244156 นะคะ ID Line ค่ะจีโดยชมนะคะ
หรือทักหาเพจนะคะจะเป็นเพจ Mazda Lady สามสาวค่ะ ที่คอยดูแลลูกท่านอยู่ แล้วก็ที่สำคัญมีเพจของชมพู่ด้วย
ใช่ค่ะมาด้าแฮปปี้เน็ตค่ะภาษาไทยนะคะ
แล้วก็โชว์รูมใหญ่ ๆ แบบนี้จะขาดไม่ได้เลยนะคะ โชว์รูม Mazda PIJITPHET ขอนแก่นค่ะยังไงอย่าลืมพวกเราสองสาวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย